วันนี้อาจารย์หมูจะมาสอนการออกแบบตัวละครแบบง่ายๆก่อนนะครับ วิธีการออกแบบตัวละครเนี่ยเราก็จะได้เอานำไปใช้ในการทำพวก character ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะตัวเอกตัวร้ายตัวประกอบใน แอนิเมชันนะครับ โอเควันนี้อาจารย์จะพูดหลักการง่ายๆก่อนนะครับมันจะมีวิธีการออกแบบที่เป็นรูปแบบที่หนึ่งนะครับ มันจะมีรูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบที่สามนะครับสามรูปแบบนี้นี่อาจารย์จะพูดถึงตัวที่หนึ่งก่อนเนาะ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยการออกแบบเนี่ยก็จะจะเป็นการออกแบบที่แบบใช้พวกที่เป็นเชฟที่เป็นง่ายๆทรงพวกวงกลมนะครับ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยมันก็จะอันนี้คือ one shape นะครับนี่คือรูปทรงทรงเดียวเขาเรียกว่าทรงทรงเดียวนะครับ แต่รูปแบบที่สองเนี่ยอันนี้รูปแบบเนาะรูปแบบรูปแบบที่สองนี่จะเป็นสองเชฟนะครับสองทรงนั่นเองอ่ะแบบภาษาไทยเรานะครับ อาจจะเป็นวงกลมสองวงนะครับ หรือว่าจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลม หรือจะวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสองทรงนะครับ ส่วนที่สาม <coughs> รูปแบบที่สามนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบแนว anatomy ละนะครับ เดี๋ยวส่วนรูปแบบที่สามเนี่ยค่อนข้างจะต้องต้องฝึกเรื่องการ drawing เกี่ยวกับเรื่อง anatomy ค่อนข้างแม่น อาจารย์จะพูด anatomy ก็คือการวาดกายกายวิภาคของคนนั่นเองนะครับ <coughs> กายวิภาคของคนนั่นเองครับ ส่วนตัวนี้นี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตัวนี้มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆเดี๋ยวอาจารย์จะมาโฟกัสเรื่องนี้เฉพาะเลยนะครับในรูปแบบที่สามตอนนี้วันนี้เนี่ยอาจารย์จะพูดในเชิงของรูปแบบที่หนึ่งก่อนนะครับ แล้วบทต่อไปก็จะเป็นรูปแบบที่สองแล้วก็ค่อยเป็นรูปแบบที่สามนะครับ วันนี้อาจารย์จะพูดถึงรูปแบบที่หนึ่งก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นลำดับขั้นตอนสำหรับผู้ที่เริ่มใหม่หรือว่าผู้ที่สนใจในการออกแบบตัวละครทำยังไงทำให้ตัวละครเราเนี่ยออกมาแล้วดูสวยงามนะครับ ตามแบบสากลก็ว่าได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาเริ่มในรูปแบบเขาเรียกว่ารูป ในรูปแบบที่หนึ่งนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพวกทรงเดี่ยวนะครับ คือทรงวงกลมบ้างนะครับ สามเหลี่ยมบ้างนะครับ สี่เหลี่ยมบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นด้วยรูปวงกลมเนี่ยที่เป็นจะเป็นวงรีก็ได้ สามเหลี่ยมจะเป็นแบบทรงยาวๆก็ได้ ก็เหมือนสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นทรง คางหมูด้านเท่า หรือว่าทรงแบบ ทรงผืนผ้านะครับ ก็ได้หมดนะครับ ทรงตัวนี้ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า one shape นะครับ one shape คือว่า ในการออกแบบ character one shape เนี่ยมันก็จะเป็นรูปแบบที่แบบเป็นทรงเดียวนะครับ เราก็จะข้อดีคือจำง่ายนะครับจำง่ายว่าเป็นทรงนี้ แล้วก็ทำให้เราติดตาได้ง่ายนะครับ แต่ข้อเสียมันก็จะมีก็คือว่าอาจจะแบบอาจจะข้อจำกัดในการทำอะไรที่มันรายละเอียดในตัวมันอาจจะน้อยหน่อยนะครับ อย่างเช่น one shape นะครับ one shape ที่เป็นรูปทรงกลมเนี่ยอาจารย์ก็จะ เอามาทำตัวสมมติว่า เป็นตัวปลาได้อย่างในหนังพวกระดับฮอลลีวูดนะครับพวกที่เป็น one shape นะครับก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับเรื่องปลานะครับครับแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ one shape นะครับ นี่คือ one shape แล้วก็อาจจะใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆจาก ด้านข้างออกมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับนั่นคือ one shape แต่ในข้อจำกัดเนี่ยอย่างที่บอกมันก็อาจจะมีเรื่อง การขยับ อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงอาจจะต้องใช้ทั้งร่างกายในการขยับนั่นเองนี่คือ one shape นะครับ นะครับหรือว่าจะทำเป็นรูปตัวสัตว์ประหลาดอีกสักตัวหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นรูปตัวสัตว์ประหลาดก็เอาเป็น one shape ที่เป็นรูปทรงกลม นะครับ อาจจะเป็นอ่ะเป็นเอเลี่ยนก็ได้ครับสมมติว่าเป็นเอเลี่ยนเลยนะครับ จะใส่ตาใส่ปากนะครับฟันซึ่งใส่รายละเอียดภายในได้นะครับ ซึ่งมันก็คำว่า one shape เนี่ยเราจะไม่มีตัวที่เป็น shape อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ยกเว้นรายละเอียดเล็กๆน้อยเช่นอย่างนี้หูเงี้ยได้นะครับ แล้วก็เพิ่มมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับ หรือว่าขาเนี่ยอย่างมากก็ได้แค่นี้นะครับ ออกมาไม่ต้องยาวมากนะครับเขาเรียกว่า one shape นะครับ จะมีมือมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ตัวมือออกมาที่เป็น รายละเอียดของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ยภาพรวมไกลๆเนี่ยภาพรวมไกลๆนะครับ มันก็คือ เป็นรูปทรงเดียวนั่นเองนะครับเขาเรียกว่า one shape อ่ะเราลองเอามาเอาตัวหรือว่าแม้แต่ตัวสามเหลี่ยมนะครับ เราเอาสามเหลี่ยมมาเล่นดูนะครับ สามเหลี่ยมนะครับเขาเรียก one shape เป็นรูปทรงของสามเหลี่ยมนะครับ อาจจะเป็นตัว <coughs> การ์ตูนตัวไหนก็ได้ครับ เราลองดูนะครับอาจจะเป็นตัว monster ก็แล้วกันครับจะง่าย ๆนะครับ monster ครับอาจจะมีมีตานะครับ อาจจะรายละเอียดข้างในเนี่ยเราอาจจะ ใส่ปากนะครับ จะมีหูนิดนึงนะครับ หูนิดนึงนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ใน one shape อยู่นะครับ อาจจะมีสมองนะสมองที่เป็นตัวเอเลี่ยนอยู่นะครับ <coughs> นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า one shape นี่เฉพาะหน้านะครับ แต่สมมติว่าเราจะใช้ตัวด้วยเนี่ย ถ้าจะให้เป็น one shape เนี่ยเราก็ต้องเสริมเข้าไปนะครับ ให้มันยังเป็นรูปในทรงเขาเรียกว่าทรงสามเหลี่ยมอยู่นั่นเองนะครับ เราอาจจะมีรายละเอียดเสื้อผ้าอะไรข้างในก็แล้วแต่นะครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปได้นะครับ อาจจะมีคางนะครับ เข้าไปในรายละเอียดนะครับ อาจจะมีเข็มขัดนะครับ แล้วก็อาจจะมีที่บอกอาจจะมีเท้าโผล่มานิดนึงนะครับ เท้าโผล่มานิดนึงนะครับ แล้วก็แขนนะครับ โผล่มานิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเราอาจจะใส่ให้มันแบบอาจจะไม่ต้องแบบสามเหลี่ยมเป๊ะนะ เราอาจจะแบบทำโค้งนิดนึงนะฮะ ให้มันดูแล้ว smooth นะครับ ให้มันรับกันนะครับ เราก็จะมา มา มาเก็บรายละเอียดพวกนี้เข้าไปได้เห็นไหมฮะ แล้วก็ ตัดเขาเรียกว่าตัดคมออกนะครับ ตัดเหลี่ยมคมออกได้นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในถือว่าอยู่ในเขาเรียกว่า one shape หรือว่ารูปทรงเดียวนะครับเขาเรียกว่าทรงเดียวนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ รูปทรงเดียวนะครับ ในการออกแบบ ออกแบบตัวละคร <coughs> นะครับ อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับสำหรับ one shape ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาตัวอย่าง one shape ที่อาจารย์ได้ทำเป็นรูปแบบที่ออกมาแล้วสวยงามเอามาเทียบเคียงนิดนึงนะครับ แต่ก็จะมีรูปแบบที่ทำให้งานออกมาเนี่ยสวยงามก็จะมีเอ่อ เกี่ยวเอ่อมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนนะครับ สัดส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูเรื่องรายละเอียด one shape นิดหนึ่งนะครับ จะทำทำจะทำยังไงทำให้ one shape เนี่ย มันออกแบบมาและสวยงามนะครับ อย่างเช่นอาจารย์จะเขียนรูปวงกลมหนึ่งวงกลมนะครับ one shape สูตรมันจะคล้ายๆกันทั้งหมดนะอาจารย์จะบอกเรื่องสูตรให้นะครับ one shape นะครับ อาจจะมีเส้น perspective นำว่ามันหันหน้าไปทางไหนนะครับ ตอนนี้ว่าเวลาเราเขียน one shape เนี่ย สมมติว่าเป็นตัวเอเลี่ยนนะครับ ตัวเมื่อกี้ก็ได้อาจารย์เขียนขึ้นมาใหม่ง่ายๆนะครับ นะครับ อาจารย์จะเขียนขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วก็จะมีเท้านะครับ เท้านะครับ แล้วก็แขน เล็กๆนะครับ ซึ่งไม่ใหญ่นะครับ Select นี่นะครับ ตอนนี้สังเกต one shape เนี่ย บางที one shape มันดูเหมือนง่ายจริง แต่รายละเอียดภายในนะครับ พวกรายละเอียดพวกตา พวกหู พวกปากเนี่ย เราต้องมีเขาเรียกว่าขนาดนะครับ ขนาดหรือสัดส่วน หรือสัดส่วนที่ที่เหมาะนะครับ คือเอ่อสูตรนะครับให้ใช้ประมาณ หนึ่ง ต่อ สาม หรือ หนึ่ง ต่อ สี่ นะครับ เช่น หนึ่งต่อ สาม หนึ่ง ต่อ สี่ หมายถึงว่าเราอย่าใช้ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นี่คือไม่ได้นะครับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มันจะทำให้ character เราไม่มีจุดเด่นนะครับ หนึ่ง ต่อ สาม เช่นยกตัวอย่างอาจารย์เขียนลูกตาอาจารย์จะใช้อีกสีหนึ่งเนาะ เห็นไหมฮะลูกตานะครับ ในมาตราส่วนนะครับของของตัวเขาทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะอยู่ใน หนึ่ง ต่อ สี่ หนึ่ง ต่อ สี่ นะครับเห็นไหมฮะหรือแม้แต่ปากนะครับปากที่มันห่างมาจากตาเนี่ยนะครับ ที่ห่างมาจากตามันไม่ใช่ว่าเอ่อเท่ากันนะครับสมมติว่าอาจารย์เขียนเท่ากันทั้งหมดเลยเนี่ยเท่ากันนะครับ เท่ากันเนี่ยมันก็เขาเรียกว่ามันเรียวหรือว่ามันมันเหมือนจริงจนแบบมันไม่มีเสน่ห์นั่นเองนะครับในการออกแบบตัวละคร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำปากยืดออกไปอีกนะครับหรือแม้แต่จมูกเห็นไหมฮะมาตราส่วนที่มันช่วงห่างของปาก ช่วงห่างของตา ช่วงห่างของศีรษะจากตาขึ้นไปศีรษะ แล้วก็ช่วงห่างของหูหรือว่าหูที่เป็นช่วงจังหวะของของตัวทั้งหมดนะครับแม้แต่เท้านะครับเห็นไหมฮะก็ตัวเล็กๆ เพื่ออะไรมะเพื่อพวกนี้เป็นแค่ส่วนประกอบนะครับเพราะ one shape เนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราการทำวาด one shape เนี่ยเราต้องให้หน้ามันเด่น หรือว่าตัวที่มันเด่นที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นแค่ตัวประกอบนะฮะอย่าไปแข่งความเด่นเขานั่นเองนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวประกอบนั่นเองเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของการทำ character design ที่เป็นเขาเรียกว่า one shape นะครับแต่ก็จะมีสัดส่วนตัวนี้นะฮะเป็นตัวประกอบเสมอไม่ว่าจะเป็น one shape two shape หรือว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็น anatomy นั่นเอง โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ที่สองเกี่ยวกับ two shape ครับ